ตั้งแต่แชมป์หายจากการเป็นโควิดนะคะแชมป์ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่แล้วก็เวลานอนอ่ะแชมป์จะชอบสะดุ้งตื่นมาตี 3ตี 4อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย
เป็น panic อะไรเนี่ยครับจิตใจเรามันจะต้องกังวลอยู่กับเรื่องช่องท้องก็จะนอนไม่ค่อยหลับหายใจไม่ค่อยทั่วท้อง
เวลาออกไปข้างนอกเงี้ยเวลาไปทำงานอะไรเราก็ไม่มี energy เลยมันก็ส่งผลให้แบบการทำงานของเรามันแย่ลง
เพลียมากเลยครับน้ำหนักก็จะลง
ด้วยอาการจากลองโควิดเดินขึ้นบันไดแค่แบบขึ้นบ้านชั้น2เงี้ยมันก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว
น้ำหนักผม84โลตอนนี้ผมลงมาเหลือ67เอง
พอเราเลื่อนมาเจอเราก็เห็นว่าแบบโพสต์ของ HashiMutiVid เนี่ยมันมีสารสกัดแบบตัวพรีเมียมเยอะๆเราก็เลยรู้สึกสนใจเราก็ลองมาสั่ง
มีเทคนิควิธีการเอาชนะลองโควิดที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ ง่ายมากผมบอกเลยมี 2 วิธี 1. ทานโปรตีนดี ตัวที่ 2 คือวิตามินและแร่ธาตุรวมครับ ป่วยโควิดหรือหายแล้วเนี่ยกินผักสดเยอะเพราะผักสดจะให้คุณค่าของวิตามินแร่ธาตุโดยที่มันไม่เสื่อมสลายไป พอร่างกายเรามีทั้งโปรตีนดี วิตามินดีแร่ธาตุดีเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เลือดเราจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุจะด้วยสารอาหารที่ดี มันก็จะลำเลียงไปให้กับเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายมีการฟื้นฟูที่ดีครับ และถ้าหากใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าในแต่ละวันเนี่ยเราไม่สามารถกินโปรตีนรวมถึงผักผลไม้ได้มากพอนะครับผมมีตัวช่วยแนะนำครับ นั่นก็คือ HashiMutiVid ครับผมพัฒนาสูตรนี้มานะครับเพื่อเน้นบำรุงเลือดโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B รวมนะครับ ferrous fumarate นะครับยังมีธาตุเหล็กและยังมี copper ทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะทำให้เม็ดเลือดแดงของเราสมบูรณ์ ยังมีวิตามินแร่ธาตุอื่นๆรวมกันมากถึง 21 ชนิดใน 1 เม็ดรวมถึงแร่ธาตุแมกนีเซียมนะครับยังช่วยลดการเกิดตะคริวที่แขนหรือที่ขานะครับแค่เราทาน HashiMutiVid ครับ
ก็เลยหันมากินMUTI-VIDกินแล้วก็กล้ามเนื้อเราไม่ค่อยหดเกร็งนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ
ร่างกายก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงขึ้นไม่เหนื่อยง่ายสมองก็ปลอดโปร่งมากขึ้น
มันมีวิตามินเยอะช่วยให้เราไม่เพลียแล้วก็กระปรี้กระเป๋าขึ้นนะครับ
วันละ 2 เม็ดครับเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ด หลังอาหารเท่านี้ครับเราก็จะได้เม็ดเลือดแดงที่สมบูรณ์ครับและระบบไหลเวียนเลือดที่ดีครับ